สวัสดีครับ วันนี้นะบิวซังก็จะพาคุณนายแม่มาทานซูชิหน้าล้น เคยทำคลิปไปแล้วซูชิหน้าล้นมาทานกับพี่มอสนะ แต่ยังไม่เคยพาคุณนายแม่มาทานเลย วันนี้ก็เลยจะให้คุณนายแม่มาลองทานว่าซูชิหน้าล้นเนี่ยมันจะล้นยังไง ปกติคุณนายแม่ไม่ค่อยชอบทานข้าวมากใช่ไหม อันเนี้ยสามารถตอบโจทย์ได้ ก็เลยมาที่ร้านซูชิหน้าล้น ชื่อร้านมิซา Miura Misakiko อยู่ที่สถานี Ueno นั่นเอง แผนที่ดูใต้คลิปได้นะ หรือจะย้อนกลับไปดู คลิปเดิมก็ได้ นี่อันนี้ก็เป็นเมนูของวันนี้นะอ่ะอย่างเช่นปลามากุโระอันเนี้ยคือมันล้นขนาดเนี้ยแต่มันในราคาหนึ่งร้อยเยนนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกมากุโระธรรมดา มันก็ไม่ธรรมดานะแต่ว่ามันอร่อยเหมือนกันนะกินแล้วก็ หลายตังค์เหมือนกันแต่ว่า อร่อยอร่อย อันนี้จะเป็นพวกหน้าล้นต่างๆ เขาใช้ชื่อว่ายามาโมรินะก็คือว่าเป็นแบบ portion ที่แบบว่าใหญ่เท่าภูเขาอย่างนั้นนะ นี่เลยอันนี้คือพวกหน้าล้นต่างๆหรือจะเป็นเป๋าฮื้อก็มีนะอันนี้คือเป๋าฮื้อนะ นี่เข้ามานั่งในร้านแล้วเราก็ไม่ฟังเสียงแล้วก็หยิบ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 มาเลยนะอันแรกก็จะเป็นปลาแซลมอนอะโวคาโดนะคือแบบว่า ล้นมากล้นมาก แต่คุณนายแม่ก็คุณนายแม่บังอ่ะคุณนายแม่มือบังอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นครีบปลานะ ครีบปลาแบบว่าโอ้ยแบบมันมาเรืองมาก อันนี้คืออ่าหอยฮิโมะ หอยฮิโมะคลุกกับ เมไทโกะนะนี่ดูที่โอ้มัน มันล้นมากอ่ะนี่นะเดี๋ยวบิวซังก็จะเริ่มกินด้วย อันนี้นะคือ ปลา คืออะโวคาโดปลาแซลมอนอะโวคาโด ที่ล้นมากๆ
นี่อะไร
ก็นั่นแหละที่เรากำลังกินอยู่เนี่ย มันล้นมากๆเลยดูสิดูอือหือ ไอ้นึงเอาชิ้นเล็กก่อนแล้วกันอ่ะ มัน อันแรกมันไม่ล้น ต้องค่อยๆกินแล้วกันอ่ะ
อ้อม
เต็มปากเต็มคำ
พี่เบียร์อันนี้ปลาอะไร
ไหน
มันกำลังมาเหลือง
มากุโระโฮโหนิกุ นี่ปลาคาซึโอะ อันนี้เป็นไงบ้างอันนี้คือมันปูที่คุณนายแม่กินทำหมดไปแล้ว เป็นไงบ้าง เต็มปากเต็มคำไหม อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันชิ้นเล็ก ของมันปูคุณนายแม่นะ
ปูหวาน
คำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อือ จะดูเหมือนไม่มีมารยาทนะแต่ว่ามันคำใหญ่จริง ต้องคอยเก็บเศษกินอ่ะ
ตอนนั้นมากับมอสกินข้างเกาหลี
อือหือได้มันได้ ส่วนอันนี้ก็คือโฮตาเตะนั่นเองโฮตาเตะสองตัวเนี้ยราคาหกร้อยหกสิบเยน แต่มันคุ้มมากอยากขอบอก
กินไปเลย นี่อะไร
แม่แม่รับ
ต้องกิน
เนี่ยก็คืออูนิ อูนิเนี่ยคือมันจะมาสองจานเพราะมันราคา
อืม ทำไมมาสองจาน
เพราะมันแพงไงมันก็เลยต้องเอาราคาห้าร้อยหกสิบมาบวกกับ ร้อยเก้าสิบเป็นเจ็ดร้อยกว่า นี่ก็เลยอูนินี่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  ต่อไปนี้เลยก็คือ ปูไม่ใช่ปูสิอะไรนะหอยโฮตาเตะเลยนี่หอยโฮตาเตะเห็นไหม โฮตาเตะแบบ คำใหญ่มากๆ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 เลยนี่
อืม ไข่ไม่หน่อย
โคตรหวาน
ไข่ไม่หน่อยอืมนี่นี่
อร่อยมาก
นี่เราใหญ่ไม่พอซ้อนมาสองจานเลย
อูนิของคุณนายมาก
คุณหญิงซ้อนสองจานเลย
ต่อไปนะก็จะเป็นอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ แต่มันล้นนะมันก็
เมื่อคืนโกโก้บอกว่าไปกินคนละสองพัน
น่ากินมาก นี่นี่เลยนี่เลยมันมันมันล้นมากดูวิธีการแยกมัน
ตำซอง ลาบ
มันต้องทลายก่อนนะ
แซ่บ ยำปลาดุก
คือมันไม่ทลายแล้วมันไม่สามารถหยิบเข้าปากได้
คนละ
มันทลายจริง
รวมเงินแล้วหารได้สองพัน
รวมเงินแล้วหารคนละสามพัน
อืม
กินเป็นหมื่นแล้ว
อือหือ
เขาบอกปลาปลาดุกฟูจานขนาดนี้
อันนี้ก็ได้ ได้มากๆ ดูดิอันนี้เหลือเดี๋ยวตอนเดียวนะ ยังเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
ตาไม่ออก
อันนี้ก็คือหอยฮิโมะแล้วก็คลุกกับอ่าเมไทโกะนะนี่อันนี้ก็บอกว่าล้นเหมือนกันแบบสุดยอดมากสุดยอดแห่งความอูมมาก
ขากันไกลค่ะโอ้อะไร
อันนี้ก็คือซึเกะมากุโระนะก็คือปลาแซลมอนปั้นๆนะแล้วก็ อ่าคลุก คลุกซอส อันนี้แบบอะโวคาโด อันนี้คือปลาไหล ต่อไปก็เป็นหอยเมื่อกี้นะอันนั้นอันนั้นปลาหมึก
นี่อะไร นี่อะไร อืม
เอาไม่ใช่อันนั้นคือทาโกะ นี่ก็เป็นอันนี้นะแบบชิ้นเดียว อืมเหมาะอืม เต็มปากเต็มคำ อันนี้ก็คือ กุ้งแบบว่า กองเท่าภูเขาเหล่ากาในราคาราคาอะไรวะ สองร้อยหกสิบเยนเท่านั้น กุ้งตรงนี้นะไม่รู้จะทลายมันยังไงมันก็คือหยิบมาได้ทีละส่วน ได้ทีละส่วน เพราะว่ามัน มันไม่สามารถกินได้ทั้งคำอ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันอ่ะ นี่มันยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนี้ไม่สามารถ ไม่สามารถ ยัดใส่ปากได้ทั้งคำ ขอออกสักนิดนึงก่อน แค่นี้ก่อนนะ หนึ่งสองสาม อืม อันนี้ก็ให้ให้ดูไปเรื่อยๆนะว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้มากุโระนะโฮโฮ โฮโฮนิคุนะส่วนอันนี้ก็คือปลาคัตสึโอะก็คือปลาโอนั่นเอง นี่ปลาโอนะส่วนต่อไปก็จะเป็นปลาปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้อ่านชื่อไม่ออก เอาปลาอาจิปลาอาจิ แล้วก็อันนี้ก็จะ
ส่งไปแบบนี้
อันนี้ก็จะเป็นอ่า อะไรอะ ทาโกะทาโกะสด ส่วนนี้คือคัมปาจินะปลาคัมปาจิจานละสามร้อยสี่สิบเยน ส่วนต่อไปก็จะเป็นเนกิโทโร่เนกิโทโร่ถูกนิดนึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเยนนี้เนกิโทโร่นะส่วนเมื่อกี้ที่บริษัทกินก็คือไอเนี่ยไอ หอยฮิโมะเนี่ยหอยฮิโมะคลุกกับปลาไข่ปลาเมไทโกะเนี่ยอันนี้ก็สามร้อยสี่สิบเยนเหมือนกัน อันนี้อะไรไม่แน่ใจ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือโฮโฮโบ ปลาโฮโบ ก็สามร้อยสี่สิบเยนเหมือนกันโอ้นี่กุ้งกุ้งกุ้งที่เมื่อกี้บริษัทกินอันนี้สองร้อยหกสิบเยนเท่านั้นเอง อันนี้แบบว่าปลามาแบบสามเหล่าทัพเลยนะปลาแซลมอนสามเหล่าทัพนะอันนี้ก็ราคาสี่ร้อยห้าสิบเยน อันนี้อันนี้เป็นแบบว่า ครีบปลาครีบปลาก็สองร้อยหกสิบเยนนะ แล้วก็จะมีอันนี้ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยอันนี้ปลาเล็กปลาน้อยก็สามสองร้อยหกสิบเยนเหมือนกัน อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ข้ามไป อันนี้ก็ปลายามาโมรินะซึเคเมะมากุโระนะ อันนี้แบบว่าใส่อะโวคาโดด้วยมีมายองเนสด้วย อันนี้คือปลาไหลปลาไหลเนี้ยห้าร้อยหกสิบเยนนี่อันนี้ห้าร้อยหกสิบเยนแบบว่าน่าล้นจริงๆเลยนี่ แล้วอันนี้อะไรเนี่ยที่เขาทำเนี่ยโอ้แบบใหญ่มากอ่ะเป็นแบบปั้นเป็นแบบปึกๆก้อนๆเลยอ่ะดูเขาทำดูเขาทำดูเขาทำอ๋อนั่นคือวาซาบินี่วาซาบิ
แต่หอย
อันนี้โฮตาเกะจะบอกว่า มันหอมหวานมากๆอันนี้ราคาหกร้อยหกสิบเยน มันหวานจริงๆนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
คุณแม่ลิ้นพังแล้ว พี่มอสมากินพี่มอสยังบอกโอเคเลยหวานมากเลยนะ อันนี้ปลาฮิราเมะ ลืมบอกไปนะสีจานนะก็ราคาตามนี้นะว่าจานไหนราคาเท่าไหร่กรุณาอย่าดูสีผิดนะเพราะว่ามันราคาจะต่างกันมาก ส่วนตรงนี้นะก็จะมีเป็นอ่า ที่ใส่เป็นโถใส่ ชาเขียวนะแล้วก็ตักชาเขียวมานะใส่ถ้วยตรงนี้นะแล้วเราก็เอามาแตะตรงนี้แล้วเราก็กดกดปุ่มนี้มันมีปุ่มกด เราก็กดปุ่มนี้ไป น้ำก็จะไหลมาต้องกดแรงนิดนึงนะน้ำก็จะไหลมา เราก็ได้กินน้ำชาเขียวแล้ว อันนี้บิลูซังก็กินผสมรวมคุณแม่เท่าไหร่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจานนะแต่ว่าสิบจานเนี้ยจริงๆแล้วว่ามัน
สิบจาน
มันมันจะมี
อีกสองใบจานรอง
คือคือข้าวมันนิดนึงแต่ว่าตัวปลาเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ถือว่า กินเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็กินเดี๋ยวใหม่ไหม ห้าสี่สามสองหนึ่ง ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาหมดไปคนละไม่คนละบิวซังกับคุณนายแม่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ กว่าเยนนะก็ถือว่าราคาไม่แพง เพราะเวลาไปกินข้างนอกก็พันกว่าแล้วได้อิ่มประมาณใกล้ๆกันนะร้านนี้โทษทีชื่อร้านอ่า Miura Misakiko นะอยู่ที่ตรงข้ามสถานี Ueno เลยตรงข้างๆร้านยูนิโคพอเห็นยูนิโคปุ๊บเลี้ยวเข้ามาเลยไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะร้านเป็นแบบว่าสีฟ้าๆตรงนี้นะถ้าเกิดใครมาไม่ถูกดูแผนที่ Google Map ด้านใต้คลิปนี้ครั้งหน้าบิวซังจะพาไปทำอะไรไปกินอะไรที่ไหนในโลกใบนี้ติดตามตอนต่อไป